สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารในวันนี้นะครับ ผมมีความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับการ ช่วยเหลือนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มของ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็จะมาเตือนเรื่องข่าวปลอมนะครับ ประมาณ สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับการพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในส่วนของส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ หรือค่าแก๊สนะครับ ซึ่งพื้นฐานนะครับ บัตรสวัสดิการทุกใบนะครับ ทุกคนที่ใช้บัตรสวัสดิการจะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม หรือค่าแก๊สนะครับ สี่สิบห้า บาทในทุกๆ สาม เดือนนะครับ ซึ่งวิธีใช้สิทธิ์ก็คือว่า จะมีร้านก๊าซหุงต้มที่เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วผู้ที่มีบัตรสวัสดิการก็นำบัตรไปรูดนะครับ ซึ่งจะเป็นการล็อกโควต้านะครับ ว่าถ้าหากว่าใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ภายใน สาม เดือนก็อีก สาม เดือนนะครับ ถึงจะใช้ได้ในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็คือครั้งละ สี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลออกมาจากทางท่าน สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับ ซึ่งท่านเป็น รองนายกรัฐมนตรีนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ได้มีการ ให้ข้อมูลนะครับออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนา ที่ผ่านมานะครับ เมื่อ สอง วันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้กำลังมีการเตรียมการที่จะมีการปรับ วงเงินช่วยเหลือในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มที่อยู่ในบัตรสวัสดิการนะครับ จากเดิม ที่เป็น สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ จะมีการเพิ่ม วงเงินนะครับ จาก สี่สิบห้า บาท เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ ต่อ สาม เดือนเหมือนเดิมนะครับ นี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ หมายความว่าจาก สี่สิบห้า บาทจะบวกออกมานะครับ บวกเข้าไปอีก ห้าสิบห้า บาทนะครับ ทำให้เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ซึ่ง ถามว่า อัตรานี้จะมีผลใช้ได้เมื่อไหร่นะครับ ท่าน สุพัฒนพงศ์ก็ให้ข้อมูลว่ากำลังมีการเตรียมแผนการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง คาดว่านะครับจะดำเนินการให้ทันนะครับภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็คือเดือนนี้เดือนมีนานะครับ ก็จะมีความชัดเจนในเดือนหน้าคือเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเดือนเมษายนนั้น ก็อาจจะหมายความว่าจะมีผลเลยหรือจะมีการอนุมัติในเดือนเมษาแล้วมีผลในหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมารอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนี่คือข้อมูลจากทางการนะครับที่จะมีการ ปรับเปลี่ยนวงเงินนะครับในส่วนของส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีบัตรสวัสดิการมานะครับยังไม่เคยมีการปรับวงเงินใดๆเลยนะครับในส่วนนี้ฉะนั้นก็เป็นความคืบหน้าที่จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับซึ่ง ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่ายังไม่มีผลนะครับเป็นการเตรียมการซึ่งคาดว่าจะดำเนินการให้ทันภายในเดือนเมษายนฉะนั้นเมื่อมีการอนุมัติแล้วมีผลเมื่อไหร่ ผมก็จะนำมาแจ้งให้ทราบในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นการใช้สิทธิ์เดือนไหนกันแน่ที่จะสามารถใช้ ส่วนลดนะครับจากเดิม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนนั่นเองนะครับนี่คือข่าวแรกนะครับที่จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ข่าวที่สองครับเป็นการเตือนภัยออกมาจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยนะครับ ในการประกาศเตือนครั้งนี้เป็นการเตือนว่าถ้าหากว่าท่านใดไปเห็นข่าวนะครับที่พาดหัวข่าวว่า ธนาคารกรุงไทย นะครับจะปล่อยสินเชื่อที่ชื่อว่าประชาชนสุขใจ วงเงินสูงสุด สองแสน บาทอนุมัติภายใน สามสิบ นาที ถ้าเจอข้อความนี้นะครับว่าธนาคารกรุงไทยปล่อยสินเชื่อชื่อสินเชื่อธนาประชาชนสุขใจวงเงิน สองแสน อนุมัติภายใน สามสิบ นาทีนั้น ข่าวนี้ ธนาคารกรุงไทยฝากมาแจ้งนะครับว่า ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปลอม ก็หมายความว่านี่คือมิจฉาชีพถ้าหากว่าท่านใดไปลงทะเบียนหรือไปติดต่ออะไร ในในการพาดหัวข่าวนี้นะครับท่านก็จะมีโอกาสที่จะถูก โจรกรรมข้อมูลนะครับหรือก่อ ความ เรียกว่าถูกหลอกลวงนะครับในทางใดทางหนึ่งได้ฉะนั้น ก็ขอเตือนว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับการที่กรุงไทยปล่อยสินเชื่อประชาชนสุขใจ สองแสน ภายใน สามสิบ นาทีนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ นี่คือเรื่องที่สองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ สืบเนื่องจากข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับ Facebook Page ธนาคารกรุงไทยก็เลยมีการ สำทับเพิ่มเติมนะครับว่า ตอนนี้มิจฉาชีพนะครับมีเต็มไปหมดในลักษณะของออนไลน์การประกาศออนไลน์ในทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง YouTube หรือทางเว็บไซต์อะไรก็ตามนะครับเป็นสินเชื่อหลอกลวงที่ไม่มีจริงนะครับคือถ้าหากว่าติดต่อไปก็จะกลายเป็นเงินนอกระบบหรือเป็นการ เผลอๆจะเป็นการหลอกเอาเงินเราด้วยซ้ำนะครับโดยการอ้างว่าเราจะต้องโอนเงินไปก่อนอะไรทำนองนี้ฉะนั้นแล้วอย่าหลงเชื่อนะครับการโฆษณาสินเชื่อในลักษณะคล้ายๆกันนี้นะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็มีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการเตือนภัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นการเตือนภัยจากธนาคารแห่งประเทศไทยเลยนะครับว่า ตอนนี้ Call Center นะครับที่เป็นมิจฉาชีพจะโทรมาเพื่อหลอกให้เราโอนเงินนะครับฉะนั้นแล้วลักษณะของ call center ที่โทรมาแล้วหลอกเอาเงินเราให้เราโอนเงินนั้นจะมีการอ้างเหตุผล สาม แบบด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านเมื่อได้รับการโทรมาแล้วมาบอกว่าจะต้องโอนเงินไปให้เขานะครับเพราะอะไรนะครับจากเหตุผลดังต่อไปนี้ให้ท่านสนสงสัยไว้ก่อนเลยครับแล้วก็อย่าหลงเชื่อนะครับหนึ่งก็คือว่า จะโทรมาแล้วก็บอกว่าเรามีความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งไปโดนคดีอะไรมาหรือไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ก็จะหลอก ขอข้อมูลเรา ขอข้อมูลส่วนตัวเราหรือจะต้องมีการโอนเงินอะไรบางอย่างค่านู่นค่านี่ค่านั่นเพื่อให้เราแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ใช่คนผิดหรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ลักษณะนี้ ในโลกแห่งความเป็นจริงเขาไม่ทำกันนะครับ หน่วยงานที่มีหน้าที่ทำคดีอะไรก็ตามเขาไม่โทรกันมาเพื่อที่จะขอข้อมูลส่วนตัวแล้วมาขอให้โอนเงินอะไรแบบนี้เลย ทุกท่านครับการดำเนินการตามกฎหมายนั้นต้องมีหมายเรียกหมายศาลหมายจับ หรือ มีจดหมายตาครุฑอย่างเป็นทางการจาก หน่วยราชการนะครับในการแจ้งให้ท่านนะครับไปดำเนินการอะไรก็ตามไม่ใช่การโทรมาเฉยๆแล้วบอกว่าจะเอานู่นเอานี่เอานั่น จะให้เราให้ข้อมูลจะให้เรายืนยันจะให้เราโอนเงินไม่มีนะครับฉะนั้น ดูง่ายครับเรื่องนี้ ถ้าหากว่ามาในลักษณะนี้มิจฉาชีพแน่นอนครับท่านไม่จำเป็นต้องไปเชื่อใครที่โทรมาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ เราจะเชื่อก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ในสถานีตำรวจหรือหน่วยงานนั้นๆแล้วนะครับถ้าหากว่าเขาจะให้ดำเนินการอะไรเป็นเป็นตามขั้นตอนทางกฎหมายนะครับแต่ถ้าใครโทรมาอยู่ๆจะให้เราโอนเงินให้เลยไม่มีครับเป็นมิจฉาชีพหมดนะครับ เรื่องที่สองครับอาจจะมีการหลอกให้เราทำบางอย่างแล้วก็แลกกับผลประโยชน์นะครับอันนี้ก็อาจจะหลากหลายรูปแบบนะครับอาจจะเชิญชวนให้เราทำอะไรบางอย่างนะครับเป็นธุรกิจหรือธุรกิจมืดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่า มันจะได้ผลประโยชน์สูงมีผลตอบแทนดีนะครับแล้วก็มีการแบ่งผลประโยชน์กันอันนี้ก็เป็นมิจฉาชีพอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงการทำอะไรบางอย่างได้เงินเยอะๆมันก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ หลอกลวงซะมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับอาจจะโทรมาแล้วเชิญชวนให้ ลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนสูงก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่อยู่ๆจะได้มาง่ายๆนะครับฉะนั้นขอให้ท่านสงสัยไว้ก่อนเลยครับลงทุนง่ายๆนะครับแต่ได้ผลตอบแทนดีมากๆจน จนดูแล้วเป็นไปได้ยากนะครับฉะนั้นขอให้ท่านทุกท่าน ระมัดระวังนะครับว่าก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้เช่นเดียวกันฉะนั้นสามกรณีครับถ้าหากว่าโทรมานะครับ โทรมาในลักษณะนี้ขอให้ท่าน คิดไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับก็คือหนึ่งโทรมาแล้วบอกว่าเรามีความผิดจะตรวจสอบข้อมูลเราจะตรวจสอบความบริสุทธิ์ใจของเราให้เราโอนเงินนะครับประเด็นที่สองหลอกให้เราทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับผลประโยชน์นะครับประเด็นที่สามคือหลอกให้เราลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วหลักง่ายๆครับ คนแปลกหน้าโทรมาอย่าให้ข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับถ้าเขาไม่รู้จักเราก็ไม่ต้องให้เขารู้จัก สอง ถ้าเขาจะให้เราโอนเงินไม่ต้องโอนครับ คนแปลกหน้าอยู่ๆโทรมาเราจะโอนเงินให้เขาไปเพื่ออะไรครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยถ้าหากว่าเป็นส่วนราชการจริงไม่ใช่การโทรมาครับส่วนราชการจริงถ้าสมมุติว่ามีหมายมีอะไรมาจริงเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเชิญตัวเราถึงที่บ้านอยู่ดีนะครับไม่ใช่โทรศัพท์อยู่แล้วฉะนั้นแล้ว โทรศัพท์เป็นอะไรที่เชื่อไม่ได้และกำลังแพร่ระบาดมากในลักษณะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉะนั้นก็ขอแจ้งเตือนภัยนะครับในในประเด็นนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนมาตรการอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะครับเช่นบัตรสวัสดิการคนละครึ่งนะครับหรือเงินเยียวยาอะไรเพิ่มเติมจะมีหรือไม่ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วไม่มีข่าวอะไรใหม่ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าหากว่า สงสัยเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนได้นะครับคลิปนี้จะขอ พูดถึงกรณีเรื่องใหม่ๆบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ